การเดินเร็ว การวิ่ง การยืนแกว่งแขน หรือจะปั่นจักรยาน หรือจะกระโดดเชือก เรียกว่าเป็นการ cardio รวมแม้กระทั่งกับการเต้นแอโรบิกก็เป็นการ cardio คือการได้เผาผลาญไขมันนะคะ และได้กระตุ้นกล้ามเนื้อ กระตุ้น heart rate ให้หัวใจของเราแข็งแรงและ สร้างหรือเพิ่มภูมิต้านทาน ให้กับเรานะคะ วันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio นะคะ เพื่อเผาผลาญไขมันอย่างต่อเนื่องสัก 5 นาทีนะคะ และก็จะได้ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อด้วยการ body weight นะคะ สัก 5 นาทีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะ warm กล้ามเนื้อนะคะ กระตุ้นกล้ามเนื้อเล็กน้อยนะคะ ขยับ step นะ step ขานะคะ กระตุ้นกล้ามเนื้อที่ขา และหัวไหล่นะคะ เพราะเราจะใช้ทุกส่วนของร่างกายเรานะคะ ก่อนออกกำลังกาย ทุกครั้ง ลดอาการ ตึงนะคะของกล้ามเนื้อนะคะ อาการบาดเจ็บอาการที่เราจะทำให้ เป็นตะคริวนะคะ เราจะต้อง womup ทุกครั้งก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะคะโอเค เราจะเริ่ม step นะคะ การแอโรบิกนะคะ คือการทำต่อเนื่องสัก 5 นาทีนะคะทำให้ร่างกายของเราได้เคลื่อนย้ายได้ขยับนะคะ ดึงไขมันออกมาเผาผลาญนะคะ cardio วันละเล็กน้อย 5-10 นาทีต่อวันนะคะ ก็จะทำให้เราแข็งแรงนะคะ เพิ่มภูมิต้านทานนะคะ ขยับให้ร่างกาย ขยับให้หัวใจของเราเต้นแรงเล็กน้อยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะทุกคน เราจะขยับร่างกายของเราไปเรื่อยๆนะคะ การออกกำลังกายไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญเราจะต้องมีการเกร็งกล้ามเนื้อนะคะ เกร็งขมิบเขมวนะคะ จะช่วยให้ กล้ามเนื้อของเรามา ได้ดีนะคะ ได้ใช้งานนะคะ ถ้าเรา ออกกำลังกาย cardio โดยที่เราไม่ใช้กล้ามเนื้อไม่มีการเกร็งนะคะ เกร็งหน้าท้อง กล้ามเนื้อเราก็จะ ไม่ได้กระตุ้นนะคะ ไม่ได้ใช้งาน ขยับไปเรื่อยๆนะคะ การ cardio ไม่มีผิดไม่มีถูก ในเรื่องของท่าทางนะคะ ขยับก็เท่ากับ ออกกำลังกายนะคะ ขยับไปเรื่อยๆนะคะได้ใช้ กล้ามเนื้อต้นขา สเต็ปต่อเนื่อง ขยับต่อเนื่อง5นาทีทุกๆวัน10นาทีทุกๆวันก็ถือว่าเป็นการ ได้ กระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะทำให้เรา ไม่สะสมนะคะระบบเผาผลาญของเราได้ใช้งานทุกวันทุกวันนะคะกระตุ้นระบบเผาผลาญทุกวันนะคะ ได้เผาผลาญไขมันทุกวันนะคะ จะเริ่มความเร็วขึ้นนะคะ ใครมีท่าออกกำลังกายในดวงใจก็ ออกมาใช้ได้เลยนะคะ การออกกำลังกายไม่มีผิดไม่มีถูก ขอให้เราออกกำลังกายนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะ ความต่อเนื่องความสม่ำเสมอนะคะ จะได้ผลดียิ่งยิ่งนะคะ ถ้าเราทำ ต่อเนื่องทำสม่ำเสมอนะคะ ทำบ่อย นะคะร่างกายกล้ามเนื้อก็จะยิ่งจดจำนะคะ เผาผลาญวันละนิดนะคะเผาผลาญทุกวันวันละนิดนะคะ ก็จะให้ร่างกายกล้ามเนื้อจดจำนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งขมิบเขมวการเกร็งหน้าท้องก็จะให้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเราได้ใช้งานนะคะ ท่านี้ ก็บอกได้เลยว่า กล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้ ใช้งานกล้ามเนื้อมัดเล็กได้ใช้งาน เกร็ง หน้าท้องสูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ เผาผลาญต่อเนื่อง cardio นะดึงไขมันออกมาเผาผลาญนะคะ ถ้าง่ายๆสามารถทำได้ที่บ้าน และคือ ใครจะนับก็ได้นะคะนับ เอาที่เราไหวเลยใครนับไหว ก็จะดีนะคะช่วยให้ปอดของเราแข็งแรงนะคะขยายปอดก็ได้นะคะ เริ่มต้นจากการนับก็จะช่วยทำให้ปอดของเราแข็งแรงถ้าใครนับไหวนะคะ เราก็จะ รู้เลยว่าถ้าเรา ออกกำลังกายไปด้วยพูดไปด้วยได้หรือว่าเรานับได้ก็จะทำให้ปอดเราแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะทำสลับกันไปนะคะ ท่าออกกำลังกายในแต่ละท่า เราก็ดีไซน์ ชอบท่าไหน เราออกกำลังกายถนัดในท่าไหน เราก็อาจจะทำหรือเล่นย้ำๆซ้ำๆได้นะคะ ไม่ผิด แต่การ step ไว้นะคะ คือการ ได้ทำต่อเนื่องนะคะ cardio ก็คือการเผาผลาญแบบต่อเนื่องนะคะ 5 นาทีแต่ทำแบบต่อเนื่องนะคะ ก็จะได้ผลดีมากๆ หายใจลึกๆ เข้าไปที่หน้าท้องนะคะ หายใจลึกๆลงไปที่หน้าท้องของเรา แล้วเป่าปากออกนะคะ ช่วย คลายความเหนื่อยให้เราได้ดีมากๆเลย เล็กเคอร์เกร็งหน้าท้อง ฮุบ ซ้ายขวานับ 1 2 3 4 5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  1 เกร็งหน้าท้องนะคะ หมั่นเกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆ กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ดึงไขมันมาเผาผลาญนะคะ หมั่นเกร็งหน้าท้องเยอะๆ แล้ว กล้ามเนื้อหน้าท้องเราก็จะ ได้ใช้งานนะคะ เล็กคือ เกร็งหน้าท้อง เป่าปากออกนะคะ หายใจลึกๆ เราจะทำ สลับกันไป นะคะ เกร็ง ให้เป็นประจำ เกร็ง ให้เป็นนิสัยนะคะ เกร็งขมิบขมแมว step ไว้ step ไว้นะคะ อย่าเพิ่งหยุดนะคะ พอครบ5 นาทีหรือ10 นาทีแล้วนะคะ เราก็ step ไว้นะคะ เราก็จะช้าลงนะคะ เพื่อเป็นการ ค่อยๆ cool down นั่นเองนะคะ เพื่อนๆอย่าหยุดเลยนะคะ ให้เราค่อยๆช้าลงนะคะ ให้อัตราการเต้นของหัวใจของเราค่อยๆช้าลงช้าลงนะคะ ค่อยๆ cool down นะคะ หายใจลึกๆเข้าหน้าท้อง เป่าปากออกนะคะ 5 นาทีนะคะ 10 นาทีต่อเนื่องนะคะ ร่างกายของเรานะคะ จะจดจำได้ดีมากๆ กล้ามเนื้อจะจดจำได้ดีมาก ระบบเผาผลาญของเราก็จะจดจำได้ดีมาก และถ้าเรายิ่งทำบ่อยทำทุกวันนะคะ ระบบเผาผลาญของเราจะดีนะคะ และเขาก็จะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ค่อยๆ cool down นะคะ แล้วเราจะมาทำการคลายเส้นนะคะ 1 2 3 4 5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 เราจะมายืดเอ็นร้อยหวายกันนะคะ ดึงแขนขึ้นไปประสานมือและดึงแขนขึ้นไปนะคะ ยืดเอ็นร้อยหวาย stretching นะคะ คลายเส้น สัก10 ครั้งแล้วเปลี่ยนขา 2 3 4 5 6 เพื่อลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อลดคลายเส้น คลายความตึงของเส้นและกล้ามเนื้อของเราและลดอาการเป็นตะคริวนะคะ อย่าลืมไปออกกำลังกายกันนะทุกคนขยับเท่ากับออกกำลังกาย และก็ใครที่ชอบการออกกำลังกายก็ติดตามไว้ที่ช่องของแอนนี่ได้นะคะ และลองไปทำกันดูนะคะ การออกกำลังกายก็จะทำให้เรามีภูมิต้านทานที่ดีนะคะ อย่าลืมกดคอมเมนต์ไว้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ และเพื่อนๆที่ชอบการออกกำลังกายก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอนนี่ด้วยนะคะ อย่าลืมไปออกกำลังกายกันนะคะ สวัสดีค่ะ